ไงเพื่อน สบายดีกันนะ วันนี้เราจะมาแต่งเค้กกัน มาดูกันว่าจะเลอะสนุกขนาดไหน ดูเลย ไงสาวๆ เค้ก Amazing จังอะขอบคุณนะทรีซี่ ใช่ แต่ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวนี้ ว้าว เค้กนี่พิเศษจริงๆเลยอะและยังไม่หมดนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่ชาเลนจ์แต่งเค้กกัน เปิดเลยดีมะ ได้เลย ว้าว เค้กเยลลี่หวานฉ่ำแต่ว่ามันดูธรรมดาธรรมดา ทรีซี่ เปิดเลย โอ้ นี่มันเหมือนน้ำทะเลเลย เค้กทะเล ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เฮ้ย เหมือนซะจนฉันฝันเห็นทะเล นอนอาบแดด นี่เธอตื่นจะตื่น กินเค้กกันเถอะ อ๋อใช่ ลืมเลย งั้นก็กินแล้วนะอ้อมเค้กนี่มัน ไม่ใช่ ของตกแต่งนี่มันบล็อกโคลีชัดๆเลยเฮ้ย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเธอ เอานี่ไปกินเลยนะยายเอลซ่ากล้าหัวเราะเยาะคนอื่นดีนักฮะโอ้ไม่ หลบทัน ไม่คิดว่าจะทันสงครามอาหารเริ่มแล้ว เอลซ่า เทรซี่ นี่แน่ฮะไม่นะเธอ นี่เธอพอได้แล้วพอ ฮะนี่นี่พวกเราทำอะไรลงไปเนี่ย สาวๆดูนาฬิกาเลย ได้เวลาทำความสะอาดแล้วโธ่ พร้อมกันหรือยัง ว้าว เค้กเนี่ยสะอาดตาสุดๆไปเลยอะ แต่ว่ามันดูจืดไปมาพวกเธอว่าเธอสองคนจะต้องตกแต่งเค้กนี้ด้วยแยมขนมพวกนี้ เอาละได้เวลาโชว์ฝีมือกันแล้วจ้า ได้เลย เอลซ่าเธอจะทำอะไรเหรอ โอเค มาดูกันก็แล้วกัน <laughs> เอาละนะ เออเอาสีอะไรก่อนดี งั้นระบายสีเหลืองก่อนก็แล้วกันเนอะฉันขอตามด้วยแดง อืม แต่ละสีมีรสชาติที่ต่างกันนะ เจ๋งอ่ะ เปลี่ยนสีเขียวดีกว่า งั้นฉันขอรสสับปะรดกวนก็แล้วกัน อืม ดูเข้ากันดีจังเลยอ่ะ รู้สึกว่าพวกเธอสองคนจะทำออกมาได้ดีเชียวนะ ว้าว สีออกมาเด็ดมากๆเลยสาวๆ เอาไงต่อ ฮะ อะไรอ่ะเธอ ถังต้องมา เรามาผสมสีทั้งหมดกันเลยดีกว่ามะ ว้าว เทรซี่ความคิดดีมาก ใช่ เราจะได้เค้กเรนโบว์ยังไงถ้าไม่ผสมกันแบบนี้ งั้นฉันจะเทแล้วนะ ว้าว ว้าว นี่มันสวยจังเลยอะเค้ก rainbow สุดน่ากิน เทรซี่ ไอเดียนี้ต้องยกนิ้วให้เธอเลย เค้กนี้สวยไร้ที่ติ กินกันเถอะ ได้ <laughs> แบบนี้ทุกคนก็ happy ตกแต่งสวยจัง เธอสองคนทำงานกันเป็นทีมเชียวนะ อร่อยใช่ไหม <laughs> สมควรแล้วล่ะ <laughs> และตอนนี้พร้อมกับ rainbow เค้กสวยใช่ไหมล่ะ แต่ยังไม่หมดพบกับวงล้อ วงล้อเนี้ยมีทั้งของดีแล้วก็ของไม่โอ แล้วแต่ดวงอะเนอะเอลซ่า เฮ้ย จะได้อะไรอะ ว้าว ได้เนวเทลล่าสีสดใส เย้ เฮ้ยดีนะที่ไม่ได้ปลาสด งั้นลุยกันเลย หอดีจังเลยอะรสแอปเปิ้ลน่าจะดีอะ ดูสี match กับเค้กเลยอะ perfect ดีมากเอลซ่า แล้วใส่อะไรต่อดีจ๊ะ ก็ต้องตามด้วยรสสับปะรด เปิดฝาแล้วนะ หอม โอ้ยทำไมมันน่ากินแบบเนี้ย ดีจังอะอันสุดท้าย โอ้สีชมพูนี่มันรสอะไรกันอะ สีนี้ใส่มาข้างล่างก็แล้วกัน เฮ้ยเลิศอะอยากกินแล้ว ดีจัง งั้นฉันหมุนบ้างแล้วนะ ไม่ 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 ปลาสดเหรอมาอยู่บนเค้กไม่โอเลยอะเฮ้ยก็ได้ ยังไง challenge ก็ต้องเป็น challenge เฮ้ยวางแบบนี้เลยก็แล้วกัน อาหารจานแปลกจากช่องของเราเท่านั้น เอาเลยนะ ตาฉันแล้ว <gasps> สตรอเบอรี่ เย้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  โชคดีจังเลย <laughs> มาวางของน่ากินลงบนเค้กดีกว่าหออิจฉาชะมัดเลยน่าสิเทรคนโชคดีนะ และสำหรับคนโชคร้ายก็ หอวาซาบินี่ฉันจะทำใส่ชิมิเรื่องไงฟะเนี่ย เอาเลยนะ เฮ้ยกินไม่ลงกันเลยทีเดียวอะแบบนี้วงการขนมต้องสั่นสะเทือนแหงเค้กนี่มัน เออ ว้าวมันบอกให้สาวๆสลับเค้กกัน ฉันบอกเลยนะว่าฉันน่ะคงเป็นคนที่โชคดีที่สุดในวันนี้แล้วล่ะเอามันนี่ แล้วเธอก็เอาซาชิมิก้อนโตนี่ไปเลย ยุย กันเลยเอลซ่าโอ้ไม่ โอ้ ภูเขาเบอร์เกอร์แล้วก็ <gasps> เค้ก candy candy พวกเธอนี่โชคเข้าข้างอีกแล้วนะ มากินกันเลยกินแล้วนะโอ้ใช่แบบนั้นแหละอร่อย อืม นี่เอลซ่าเธอลอกฉันเหรอ อ๋อฉันรู้แล้วนี่ไงแบบนี้เทรซี่ดูดิ <gasps> เบอร์เกอร์ tower มันเหมือนเค้กของฉันเลยขอกินหน่อยสิอันเดียวนะ ไม่ นี่เธอไม่เคยเล่นจังก้าเรื่องไงเนี่ยฮะไม่ไม่เบอร์เกอร์โดนเค้กฉันไปแล้วเฮ้ยเซ็งเป็ดเลยใช่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยกินกันดีกว่าเฮ้ยก็ได้อะ แม้ยังไงก็ยังเป็นของอร่อยทั้งสองอย่างแม้มันจะรวมกันก็ต้องอร่อยอะเออใช่ใช่ไหมะ โอเคเปิดกันเลยหุยดูช็อกโกแลตสิเธอ ดีจังกินแล้วดีกว่าจะรออะไรแล้ว อืมคะแนนสิบเต็มสิบไปเลยค่ะไม่ลองสีชมพูดูล่ะโอ้ใช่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 อืมไม่ผิดหวังเลยจริงๆอะ โอ้โหเทรซี่นี่เธอหิวมาจากไหนเนี่ย <laughs> ก็ของมันอร่อยช่วยไม่ได้คนมันชอบอ่ะจื๋ยเออเธอโอเคนะ เอลซ่าต่อเลย แกะทีละอันก็แล้วกัน เจ๋งเอามาต่อกันแบบนี้จะได้สวยๆนะคนมีอารยธรรมเขาทำกันแบบนี้อ่ะนี่เธอจะต่อให้ถึงนอกโลกหรือยังไงเนี่ย <gasps> เอลซ่าหอคอยคิดแคท เทรซี่เธอจะทำอะไรนะไม่ โชว์เค้กสวยๆของเอลซ่าละลายหมดแล้ว ไม่ไม่ไม่ ยายขี้อิจฉาเอ้ย ฉันรู้แล้วอะไรจะดีไปกว่าสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตสีกันล่ะโอ้ใช่สตรอเบอรี่ก็ได้กลิ่นของเลมอนแล้วก็ความหวานของช็อกโกแลต <laughs> สมน้ำหน้า เอ้าทำไมมันดูเออเล็กจังเราต้องทำยังไงเนี่ยแล้วมีเชือกไว้ทำอะไรอ่ะ งั้นก็ดึงเลยดีไหมเธอ เอานะดึงเลยว้าว้าวขนมเยอะจังนี่พวกเธอซื้อหวยกันเถอะ โอ้โหแบบนี้ผู้บรรยายก็อยากจะลองแต่งเค้กบ้างอ่ะ <laughs> ดีจังเลย เยอะจัง จะแต่งไงต่อ งั้นเราก็มาโรยรอบๆเค้กเลยดีไหมเธออ๋อได้เลย แม่แม่แม่สนุกกันใหญ่เชียวนะมีแต่สีเรนโบว์เต็มไปหมดเลยอะว้าวตอนนี้ไม่เห็นเค้กสีน่าเบื่ออีกแล้วฮะ ใช่อีกเส้นเหรองั้นดึงเลยก็แล้วกันฮะ เค้กหายไปไหนแล้วเนี่ยลอยไปไกลเลย สาวๆมาดูเร็วเค้กน่าทานมาก <gasps> ใช่นี่แหละตอนจบ yummy yummy แล้วก็มีน้ำด้วยเหรอนี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าจะให้กินได้ยังไงไม่มีส้อมเลยอะ แต่ก็ช่างมันเถอะ กินมันโดยใช้มือแบบนี้แหละ อืมอร่อยชะมัดเลยอ่ะ เออเธอไร้มารยาทอีกแล้ว ฉันรู้วิธี แต่ก่อนอื่นมาดื่มน้ำให้ชื่นใจ ดีนะที่เขาเอาหลอดมาให้ด้วยอ่ะเออเทรซี่ไงต่อเลยเอลซ่า ดื่มน้ำน่ะหมดแล้ว แล้วทำไงเค้กอ่ะหออะไรอ่ะ ช่างเออทีนี้ทุกคนคอยดูให้ดีวิธีการกินเค้กแบบผู้ดีและก็อร่อยกว่าเดิม ว้าวนี่คือพยายามไม่ให้มือเปื้อนใช่ไหม อย่าลืมวิปครีมนะแล้วก็แล้วก็ gummy bear แล้วก็ช็อกโกแลต โอ้ยขนมมาเยอะจังเลยอ่ะ มาตกแต่งกันดีกว่าแค่ใส่วิปครีมไปขั้นแรกโอ้ น่ากินสวยจุงอ่ะตามด้วย gummy bear ขอสักแก้วได้ไหมเอลซ่าอยากจะชิมใจจะขาดนี่เธอจะทำอะไรอ่ะขั้นตอนสุดท้ายเอาละ สวยมาก แล้วก็ได้เวลาชิม โอ้ yes อร่อยช็อกโกแลตตักเค้กกินเหรอนี่คือการแต่งเค้กที่แท้ true เทรซี่อย่าลืมว่านี่คือชาเลนจ์แต่งเค้กนะจ๊ะอย่าลืม ขอบคุณที่ติดตามกันมาในวันนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสักตอนเดียวเจอกันใหม่นะ <laughs>